อย่าเชื่อ อย่าบอก อย่ากรอกข้อมูลส่วนตัว ปฏิเสธเลยไม่ได้ครับว่า เด็กนักเรียนสมัยเนี้ย ส่วนใหญ่แล้วติดมือถือ แล้วอาจจะเกิดอันตรายจากการเล่นมือถือได้ การเดินสะดุดล้มนั้นเหรอ มันเป็นแค่เรื่องเล็กน้อย
หืม ใครส่งอะไรมา หู ได้เงิน50,000เลยเหรอ น่าสนใจแฮะ
อย่าเชื่อจะตกเป็นเหยื่อของภัยไซเบอร์
หืม เบอร์ใครโทรมาเนี่ย เป็นเบอร์แปลกด้วยแฮะ ฮัลโหล ใครคะ
สวัสดีค่ะ พอดีหมายเลขนี้เกี่ยวข้องกับกระบวนการค้ายาเสพติด ไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรคะ เพื่อทางเราจะได้
อย่าบอกจะตกเป็นเหยื่อของภัยไซเบอร์
ทำไมวันนี้มีทั้งข้อความแปลกๆ เบอร์โทรแปลกๆ มันยังจะมีอะไรอีกไหมนะ นั่นไง ไม่ทันขาดคำ มีข้อความส่งมาอีกแล้ว อะไรอีกเนี่ย อ๋อ แบบสมัครสอบชิงทุน น่าสนใจแฮะ ลองสมัครดูดีกว่า เผื่อจะได้เงินทุนไปซื้อรองเท้าคู่ใหม่
อย่ากรอกข้อมูลส่วนตัวจะตกเป็นเหยื่อของภัยไซเบอร์ ในยุคที่มือถือเข้ามาเป็นบทบาทส่วนหนึ่งในชีวิต มีความสะดวกในด้านติดต่อสื่อสารและการหาข้อมูล รวมทั้งภัยอันตรายต่างๆ ที่มาจากโลกไซเบอร์ อยากให้ทุกคนรู้จักวิธีการป้องกัน ไม่งั้นจะเจ็บปวดกว่าการหกล้มเป็นร้อยเท่า อย่าเชื่อ อย่าเชื่ออะไรง่ายๆ ให้ศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจทุกครั้ง อย่าบอก อย่าบอกข้อมูลเกี่ยวกับตัวเรา ถ้าหากมีเบอร์แปลกๆ โทรมาขอข้อมูล อย่ากรอกข้อมูลส่วนตัวไปกับเว็บไซต์ที่ไม่มีหน่วยงานรับรองข้อมูลต่างๆ แค่นี้ก็จะไม่ตกเป็นเหยื่อของภัยไซเบอร์ ด้วยความปรารถนาดีจากโรงเรียนบ้านขี้นาค